สวัสดีครับ ผมดร.อุ๋งจากช่องเสมนาพาม่วน ในห้องสารของ World Wide Web เสวนา for you วันนี้เราจะพาแฟนคลับไหว้พระที่วัดเกตการามนะครับ ถนนเจริญราษฎร์วัดเกตการามอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันครับ สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสมนาพาม่วนในห้องสารของ World Wide Web เสวนา for you net วันนี้ดร.อุ๋งพาแฟนคลับมาไหว้พระที่วัดเกตการามนะครับมาไหว้พระธาตุเกศจุฬามณี เดี๋ยวเรามาไหว้พระมาไหว้พระธาตุกันเพื่อความเป็นมงคลของเราทุกท่านทุกคนนะครับเชิญครับ ซึ่งโบสถ์ เป็นไหว้พระโบสถ์พระประธานนะครับ ก็ พญานาคนะครับ เก่าแก่มาก โอ้เป็น อย่างบุญครับความสวยงามของวัด เกต ศาลาพระสังฆจายนะครับ ก็ สวยงามตามศิลปะล้านนา โบสถ์เก่าครับเราจะดูในส่วนของศิลปะ จีนไทยนะครับมีตัวกิเลนเห็นไหมครับ ตัวกิเลน นะครับอยู่หน้าโบสถ์ แล้วก็มีเทวดา นะครับ ที่ประตู ทางเข้าโบสถ์ แล้วก็มีพญานาค คือชุมชน ละแวกนี้เป็นคนจีนเข้ามาอพยพมาอยู่นะครับ ก็มี ซุ้มบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับแล้วก็ ไปบูชา องค์พระธาตุแล้วก็ ถวาย รูปปั้นปีนักษัตริย์ปีเกิดนะครับ
มัน พอบริหาร
มีกลองนะครับ มี ศาลา พระตามวันเกิดนะครับ ไล่ดูตั้งแต่ใน อาทิตย์จันทร์อังคารพระนอนนะครับ ปางอุ้มบาตรวันพุธ ปางพฤหัสสงกรานต์โปรดสัตว์ วันปางสมาธิ ปางรำพึงและปาง พระธาตุ เกศแก้วจุฬามณีนะครับ วัดเกศแก้วจุฬามณี เป็นวัดที่มี ศิลปะของจีน กับไทยผสมเนื่องจากเป็นชุมชนชาวจีน วัดเกตเมืองตะวา เอาที่พญานาค ด้านหนึ่งของพระธาตุ เกศจุฬามณีนะครับ ศาลาพระสังกัจจายน์นะครับ ก็สวยงามตามศิลปะล้านนา เป็นยังไงบ้างครับ อิ่มอกอิ่มใจในการไหว้พระไหมครับนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของการเที่ยวด้วยทำงานด้วยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วเราพบกันอีกครั้งในโอกาสต่อไป ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ